<laughs> เฮ้ยเฮ้ยวะ
เคไม่ได้คราฟดาบเลยเนี่ย
บ้าบอ บ้าบอ บ้าบอเออ
เอ้าสวยเจอต้นโอ๊กอยู่ข้างๆเลยโอ้ดวงเรานี่มันทำมาด้วยอะไรกันนะครับนี่อ่ะ
ทำไมคนอื่นเขาดูได้โชคได้ลาภจังแล้วเลดนี่อะไรเนี่ย
เหมือนว่า ของผมขึ้นมาเป็น28ละ
28โอเคตอนนี้กล่องไม้เป็น90 บาทแล้วนะไม่ใช่กล่องผิดกล่องเหล็ก90 บาทแล้ว เพราะงั้นแหละครับโอ้เงินสำคัญมากเพราะงั้นแหละรีบหาเงินกันนะครับ เดี๋ยวพอ stat เยอะเดี๋ยวเราก็วิ่งข้าม map เป็นเรื่องปกติละเพราะงั้นแหละสู้ๆนะครับ
คือจะไม่สู้แล้ว
ครับผม
ต้องการไม้อีก3พี่กำลังเผาแร่อยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณเลนมาเอาไอ้นี่แม่ ที่ขุดไอ้ที่ขุดกับไม้อีกชุดเนี่ยเคได้เซตตันละ นี่ฮันตอนนี้หมู่บ้านมันให้อาณาเป็นท้ายยัง
ได้นะ หืม
บ้านบางหมู่บ้านให้อานันต์ไปทายแล้ว
ไม่ใช่ตังค์เยอะไหม
75
โอเคเห็นเคคิดถูกละที่เคยอมสู้ชีวิตใน 4 วันในการครับที่ขุดอาณาเป็นท้ายกับขวานเองอะ
อุ้ย
โอเค คุณเลสอยู่ไหนอะเคจะเคเปลี่ยนที่ขุดละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครีบ อ๋อ ผู้สาวผู้สู้ชีวิต
เข้าบ้างอะไรที่ทีก็อ๋อ ไม่น่าเลยคุณเรีย
เออ แล้วดาบนี่ต้องใช้5
เออ
ใช้5กับ ต้นโอ๊ก5โอเคมีโอ๊ก5พอดีเลย
ตามนั้นแหละครับ
อยู่ไหนวะ เอ้าจานเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย <laughs> อือ รูปมีตังอยู่40 กว่าบาทพอดีเลย โหคุณพระคุณเจ้าทำไมไปประจนภัยอยู่วันพีซขนาดนั้นเนี่ย
ผมหน้าตาคุ้นๆอะผมเห็นคนบางคนอยู่ด้านหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวผม
โอ้โห ของกระจายเลยงั้นก็ไปเก็บของซะนะเอาชุบไม่ได้เฮ้ยอ๋อมีคนชุบแล้วดีมากดีมาก
เดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวคุณเล่มาหาเคแล้วบอกเคด้วยนะเคอยู่ที่เดิม
ได้
ฮันเห็นคนบางคนอยู่ด้านหน้าฮัน
เอ๊ะทำไมของเต็มอ่ะ แปลก
นี่ครับเด็กชายดีม
โอเคครับเคนะคุณ
เปิดเสาเลยไหม
เออ
เห็นเสา เห็นเสาบอสปะ
รอแป๊บนึงฮันยังของไม่ฟูเกิน
แป๊บนึงใช่ไหม ได้ได้
ฮันอยากได้ของฟู
ไม่ฮันตอนนี้ฮันที่ขุดเป็นอะไรอะฮันเป็นไทยยัง
เป็นที่ขุดไม้โง่ๆเลยเว้ยเค
เอาเมาที่เมาดิเนี่ยที่ขุดเมนิเนียมเนี่ย
ไม่แต่ฮันขวานฮันเป็นอเมริไทย
อ๋อ
สุดยอดไหม
เดี๋ยวนะขวานะเป็นอะไรเป็นไทยใช่ไหมที่ขุดนั่นแสดงว่าไม่มีมิเลเนียมเอ้ยเดี๋ยวนะฮันมิเลเนียมมี5พอดีเลยแล้วก็ไม้แฟร์ไม่มีว่ะไม้แฟร์อยู่ฝั่งนู่นนะฮัน มิเลเนียมอยู่ข้างหลังนะ เนี่ยแล้วก็มิเลเนียม เนี่ย นั่นน่ะเด็กชายเลสมาแล้ว come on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  เอาไปนี่นี่นี่
<laughs>
ขโมยเนื้อ แล้วก็คืนเนื้อข้าวโพด
เออใช่ ต้นโอ๊กอะอยู่ตรงนู้นฮันไปคราฟที่ฮันได้ที่ขุดมิเลเนียมแล้วฮันไปขุดต้นโอ๊กได้เลย
เดี๋ยวฮันน่าจะ
ตอนนี้เคได้ดาบแล้ว ไออานาเมนไทในกล่องอะเอาไปได้เลยนะ
เหมือนเลยลืมอะไรบางอย่าง
ไม่มีใครเอาซุปใช่ไหมที่เซลเอง แล้วก็
ฮันเอาซุปไปแล้วเว้ยเมื่อกี้แต่ฮันใส่เนื้อกลับคืนไปให้แล้วนะ
เออ เออไอเคสตันอ๋อถ้วย อืม เอาเดี๋ยวนะเออคุณเล็กออกให้หน่อยเดี๋ยวเคใส่ถ้วยไหม เดี๋ยวมันกลายไปนี้แล้วก็เนื้อใส่โอเคเนื้อเอาเลย เอาละแล้วก็ อันนี้แร่เลสแล้วก็นี่ต้นโอ๊ก เนี่ยเราคุณเลสเดี๋ยวเมื่อกี้แค่ให้แร่เนี่ยเห็นแร่กับไม้นี่ไหม
เออเออ อ่ะ
เนี่ยก็เนี่ยตรงเนี้ยไม้เนี่ยเก็บไม้เนี่ยเก็บไปเลยมันเอาไว้ค้าพวกของเมเลเนียมอ่ะ เดี๋ยวนะ ของคุณเลสเต็มเหรอวะ
คือเลจะบอกว่า ใช่
มันมีกล่องตรงนู้นนะ เนี่ยเมื่อเรามีดาวชีวิตเราจะง่ายขึ้น
เอ้ย
โอ้ตอนนี้ไอ้พวกพ่นไฟมาแล้วนะ
เอ้ย
มาแล้วเหรอ
อืม
พันไปอะคือแบบพันพัฒนาช้ามากเว้ย
ตรงนู้นเขาต่อสู้กับหินแล้วเคแบบสุภาพบุรุษมากเดี๋ยวเคตีวัวแป๊บ
ตอนแรกใครก็นึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเคไปช่วยอ๋อ
เคสุภาพบุรุษ ทองขุดทองอยู่ว่าดีเงินมันขาดเงินมันขาด ตีมอนแล้วมอนไม่มาเลยอ่ะเลยแบบต้องมานั่งตีขุดทองอยู่ แล้วก็เปิดกล่อง
เนี่ยคุณเลส
หัวนะเป็นไทยเยอะมาก
คุณแย่ง เขาไปเขาก็เลยแก้แค้นอย่างนี้ไงคุณเลส คุณแย่ง monster เขาไปเขาก็เลยแก้แค้นด้วยการ
ว้าย
เอาวานาเป็นไทยแป๊บจะได้ครับเซ็ต
<laughs>
มีเกาะเมื่อไหร่ฮะเอาเป้งได้มานะ
แทน